สวัสดีครับถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนสงกรานต์อีก 2 วัน ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจาก เหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ เป็นมีดแคมป์หนึ่งเล่ม มีดมาสเต้หนึ่งเล่มนะครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่รุ่นยาวครับ เอาเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เป็นมีดแคมป์นะครับ คมจะยาว 13 นิ้วพอดีเลยนะครับ เป๊ะครับ 13 นิ้ว คมจะกว้าง 2 นิ้ว 7 หุนนะครับ ขาดนิดหน่อย 3 นิ้วครับ สันหนา 7 มิลครับ สันหนา 7 มิล ด้ามจะด้ามไม้ประดู่แดงนะครับ ยาว 5 นิ้วครึ่งครับ 5 นิ้ว 6 หุนครับ ใส่หมุดให้แน่นหนาครับ มีรูร้อยเชือกให้นะครับ สวยงามครับ ท่าน ในชอบลุยนะครับ ลุยหนักครับ เข้าป่าเข้าสวน ไปไร่ไปสวนนะครับ สินค้าทางการเกษตรนะครับ ดูโคมครับ โคมจะประมาณนี้แล้วนะครับ ขออนุญาตไม่ฟันไม้แล้วนะครับ เมื่อวานเพิ่งจะไปหาหมอ ฉีดยามานะครับ เจ็บแขนนะครับ หยุดไปหลายวัน ครับ เป็นมีดแคมป์นะครับ เหน็บแคมป์ คมยาว 13 นิ้วพอดี กว้าง 2 นิ้ว 7 หุนนะครับ ขาดนิดหน่อย 3 นิ้ว ด้ามไม้ประดู่ ใส่หมุดให้แน่นหนาครับ สวยงาม ครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ผูกเชือกรัดเข็มขัดให้นะครับ เข้าป่า ท่านวางใส่รถใส่เป้ไปได้เลยครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่สองเป็นมาสเต้นะครับ มาสเต้รุ่นใหญ่เลยนะครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่รุ่น ลุยป่าลุยสวยลุยหนักได้เลย คมจะยาว 12 นิ้วครับ ยาว 12 นิ้ว ด้ามจะยาว 6 นิ้วพอดีเลยนะครับ ไม้ประดู่แดงครับ ใส่หมุดให้แน่นหนาครับ สวยงาม กว้างเท่ากันนะครับ2 นิ้ว 7 หุนครับ สันหนา6 มิลครับ ด้ามจะยาว6 นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับมาสเต้ เล่มที่2มาดูโคมครับ ครับ โคมประมาณนี้นะครับ หยุดไปหลายวันครับหยุดเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับอาทิตย์กว่าๆเจ็บแขนนะครับ ทำมีฝักท่อ PVC แถมเช่นกันครับผูกเชือกรัดเข็มขัดให้นะครับ ครับ สองเล่มครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงราคาลงเบอร์โทรให้ครับทาง YouTube ครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับเรามีบริการเก็บปลายทางครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ